เขาก็น้ำบนแผ่น ว่าเขาอยู่น้ำบนแผ่น อ๋อที่ลงโพสต์เมื่อวานบอก เราโพสต์กันเลย
มันของร้านไหนที่เขาดูนะ
โกดังกีตาร์มือสอง ตรงนี้แหละที่เฟซเมื่อวานมีโพสต์อยู่ใช่ไหมคะ เมื่อวานทางร้านโพสต์อยู่ใช่ไหมเห็นเขาบอกว่าประมาณสองพันแปดถึงสามพันตัวไหนไม่รู้
แล้วอาทิตย์แล้วไอ้ตัวห้าหนึ่งศูนย์นี่เขากำลังจะปิดไหมเนี่ย
ตัวไหน
เขาปิดยัง
ตัวเนี้ย
อ่า
ยังเขาอยู่ลาว ตัวนี้ใช่ไหมห้าห้าหนึ่งศูนย์อ่ะ
อืม
ยัง
แล้วแล้วตัวไหนที่โพสต์เมื่อวานนะ สองพันแปดอ่ะมอริส
อ๋อ
สองพันแปดตัวนั้นออกไปแล้วครับ ตามสภาพใช่ไหมครับ แต่มันจะมีสองพันแปดอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้ดู
เออลองดู
แต่ว่ามันจะมีตำหนิหน่อยครับ
ตัวนี้ใช่ไหม